เมื่อมีความสงบแล้วมันมีความสุข มันมีความสุขในเพศของตัวเอง และคุณเห็นคุณเห็นค่าของเพศสมณะชีพราหมณ์ เห็นคุณเห็นค่าของเพศของสมณะ พระเณรเถรชี พวกเราก็พากันสรรสร้างเอาขนขวายเอา อย่างพวกเราทำทุกวันนี้แหละ ไม่มีใครจะได้มีบุญมีวาสนามีโอกาสได้สั่งสมเหมือนพวกเรา พวกเราทำตีคู่กันไป เออ เข้ามาบวชในพระศาสนา ศาสนธรรมคำสอน เออ ที่พวกเราประพฤติปฏิบัติจากัน เบื้องต้นจิตไม่เคยสงบก็มาฝึกมาฝืนมาบึกมาบืน เดินจงกรมนั่งภาวนา ทำความสงบของใจให้มันเกิด เดินจงกรมนั่งภาวนาทำความสงบของใจให้มันเกิด เมื่อความสงบเกิดแล้วมันจะเห็นความแตกต่าง ความแตกต่าง จากจิตที่เคยฟุ้งซ่านรำคาญ จากจิตที่เคยสลดหดหู่ วุ่นวี่วุ่นวาย เป็นเจ้าเรือนของใจเมื่อจิตสงบตัวลงนั่นแหละ ความสุขที่เกิดขึ้นภายในจิตของเรา นัตถิสันติปรังสุขขัง ไม่ใช่ว่า เอ่อ คนอื่นจะมามีจะมาเป็นเหมือนพวกเราเด้ ความสงบไม่ใช่ของเป็นง่ายๆดิ อืม อย่างเรามีความสุข เรามีความสงบ ที่เกิดจากความสุขที่เราเกิดนี่ เราเกิดจากความสงบเลย อย่างเรามาอยู่ในวัดอย่างนี้ เราก็มีความสงบแล้ว สงบอะไรเราก็ไม่ต้องไปดีดไปดิ้นไปขนไปขวายหาเงินหาทอง เราก็พออยู่เอาศีลรักษาตัวเอง อย่างนี้เราเป็นผู้มีศีล ปกติถ้าไม่ดีดไม่ดิ้นไม่ขนไม่ขวายจะพออยู่พอกินหรือใครจะหาให้กิน แต่เรามีเป็นผู้มีศีลแล้วก็ศีลรักษาเจ้าของนี่นี่ ศีลรักษาตัวเราเอง เอาศีลรักษาเอาศีลเลี้ยงเรานี่นะ เอาคุณศีลเนี่ยเลี้ยงเราความหมาย ศีลเลี้ยงเรา ถ้าเป็นโรคล่ะ ใครจะหามาให้เรากิน ไม่มีใครมาหามาไม่แต่เขาจะว่าแหละ งอตีนกุ้นมือกุ้นบ่ งอมืองอเท้าอยู่ทำไม ทำไมไปหาขอหันตัวใด เรียกว่ามีคุณศีล มีคุณศีล เราก็เลยสงบ สงบไปแล้วระดับหนึ่ง เราไม่ต้องไปดีดิ้นขนขวาย เราก็สงบแล้วในระดับหนึ่ง เราไม่ได้ไปยุ่งกับ ฆราวาสวิสัย ไม่ได้ไปมีลูกมีผัวมีครอบมีครัว แล้วก็ล่วงหลุดมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็หลุดออกมาก็เหลือแต่ ภาคกายออกจากโลกมาแล้ว ก็เหลือแต่ภาคใจบัดนี้ ภาคใจ ภาคใจออกจากอารมณ์ซะได้บัดนี้ ภาคใจออกจากอารมณ์ อารมณ์ที่มันมีคือความฟุ้งซ่าน คือความสลดหดหู่ หรือว่า ความวุ่นวาย เราก็ฝึกเอาไปจิตมันสงบตัวลง มันก็วางอารมณ์ทั้งหลาย วางอารมณ์ทั้งหลาย คำว่าวางตรงนั้นแหละ มันทำให้เราเบา เบาสบายและเห็นความต่าง เห็นความต่างว่า ชีวิตของฆราวาส หรือว่าจิตใจที่ไม่เคยสงบมันเป็นลักษณะอาการแบบไหน แล้วเรามาฝึกมาฝืนมาบึกมาเบือนให้ใจสงบแล้วความแตกต่างมันเกิดขึ้นในที่นี้นะเห็นไหมล่ะ ความสงบของจิตมันเลยมีอานุภาพเด้เยว่าเด้ มีอานุภาพอยู่ในตัว เมื่อมีความสงบแล้วมันมีความสุข มันมีความสุขในเพศของตัวเองและคุณเห็นคุณเห็นค่าของเพศสมณะชีพราหมณ์ เห็นคุณเห็นค่าของเพศของสมณะ พระเณรเถรชี จิตเราสงบยิ่งความสงบของจิตเรามีมาก เวลาเราขบเราคิดเราพิจารณา เเราก็เดินภูมิวิปัสสนาได้แบบง่ายๆคือจิตเราสงบเนี่ย ภูมิวิปัสสนาญาณ เราก็เห็น ความวุ่นวาย ของสังขารการปรุงแต่ง การเข้าไประงับสังขารได้นั้นเป็นสุขอย่างยิ่ง เราไประงับสังขารเนี่ย ความหมายเป็นเขาก็มีความสุข ในการฝึกการฝืนในการบึกการบืน เออถ้ามันพอทำพอปฏิบัติได้จะพูดถึง มันพอเหตุมันพอทำมันมวนเด้ โอ้ถ้าปกตินี่ถ้าเป็น นักบวชนี่ถ้าไม่มีความสงบมันไม่ได้เป็นตะยูเด้อ ถ้าจิตมันเป็นแมงวันถ้าจิตมันเป็นหนอนอย่างนี้นะจิตเป็นแมงวันจิตเป็นหนอนนี่ห่วย เออภาคออกมาจากอารมณ์โลกนี่มันไม่ได้เป็นตะยูห้อนห้นกระวนกระวายกระเสือกกระสนกระวนกระวายมันอยากบืนลงไปใส่เพราะบัดจับป่าโยนขึ้นบกคนเด้อสิบอกให้ ปลามันเคยอยู่ในน้ำแหวกว่ายไปตามอารมณ์ต่างๆจับโยนขึ้นบกลงเบื้อง กระเสือกกระสนห้อนห้นอนตการกระวนกระวายวนตะยูเขามาอยู่ใน เพศนักบวชคือกันผู้ใดเก่งเรามาบวชโลดเขามันเก่งนะ ถ้าจิตบวชสงบมันบวชมาได้ดอก มันมีสติมีสมาธิมีปัญญาอยู่มันถึงบวชและมันอยู่ได้ สามารถใช้สติใช้สมาธิใช้ปัญญาใช้วิริยะใช้ความอดทน ใช้ศรัทธานี่ชำระความเศร้าหมองข้องคาภายในใจตนนี่ นักบวชมันก็เลยบ่เป็นของอยู่ไงเป็นไงไปในเด้อลำดับสำหรับพระอาจารย์อาจารย์ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย อาจารย์บวชมาอาจารย์ก็เลยตั้งจิต ทำวินัยตรงไหน ที่ครูบาอาจารย์สอนสั่งหรือว่าเราศึกษาเราอ่านแล้วรู้สึกดีเราก็นำมาประทับมาประดับมาประดิษฐานอยู่ในจิตของเรานี่ คือรั้วป้องกันความชั่วทั้งหลาย เอามาประดับประดิษฐานปฏิบัติตาม รั้วป้องกันความชั่วทั้งหลายที่อยู่ในจิต ของเรานี่ความหมาย อาจารย์ก็เลยเห็นคุณเห็นค่าของวัดปฏิบัติ ในวัดปฏิบัติของตัวเอง ถ้าเราเดินจงกรมเนี่ยมันมีท่ามีทาง เออ มีความอาถรรพ์อยู่ในตัวเรานั่งภาวนาอย่างนี้ มันมีท่ามีทาง อืม มันถึงมีโรงเรียนไง ถ้างั้นก็ไม่ต้องเรียนแล้วมีแต่กศนอย่างเดียวแล้วเนาะ โรงเรียนประจำก็ยัง เออคือต้องการฝึกฝนแล้วอบรมตนไง และต้องการแข่งขันเพื่อการฝึกฝนเพื่อการฝึกฝืน มันเรียกว่ามันส่งเสริมกันถ้าพูดถึงมันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันก็ส่งเสริมกัน